มาแต่สารคามค่ะ พระสงฆ์ ศรัทธาญาติโยมลูกหลานอยู่ในความสงบ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 3 สิงหาคมพุทธศักราช 2567 วันนี้เป็นวันแรม 14 ค่ำ เดือน 8 ปีมะโรง พระ 51 รูปลงมาฉัน 40 วันนี้งดฉัน 11และก็วันพรุ่งนี้เป็นวันพระใหญ่นะศรัทธาญาติโยม <coughs> ลูกหลาน เป็นวันพระแรม 15 ค่ำ เดือน 8 แล้วก็ทราบข่าวว่าหลวงพ่อคำสดท่าน ได้แจ้งข่าวบอกกล่าว ว่าบ่าย 3 โมงวันพรุ่งนี้นะ บ่าย 3 โมงวันพรุ่งนี้จะมีคณะสงฆ์ อำเภอนายูง อำเภอน้ำโสม จะเข้ามาทำพิธี มุดน้ำดำหัว กราบคารวะ ตามประเพณี ประมาณบ่าย 3 โมง พระ ประมาณ180 รูป แต่ศรัทธาญาติโยมคงจะมากอยู่ เพราะฉะนั้นพวกเราพระลูกพระหลานทั้งหลายเตรียมพร้อมเรื่องน้ำตอนบ่ายก็เตรียมเรื่องน้ำนั่นแหละ เรื่องน้ำ สมน้ำหวาน น้ำขงน้ำแข็งน้ำเย็น ส่วนศรัทธาญาติโยมก็ ถ้าเป็นไปได้ก็เอา เลี้ยงอาหาร เผื่อคนจะมีคนหิวอาหารมาหลายคน ก็ดีเหมือนกันนะลูกหลานนะทำบุญทำทาน สร้างบุญสร้างกุศล <laughs> ไปหาท่าน ไปหาท่านกินปลามาหาเรากินข้าวที่ว่าคนโบราณเขาเคยพูดกัน ไปมาหาสู่กันก็ต้องมีอาหาร <coughs> เลี้ยงกันดูแลกัน อย่าให้ขาดตกบกพร่องหิวโหย พวกเราก็ไม่ใช่ <coughs> จะอดจะอยาก จนไม่มีอะไรจะเลี้ยงดูปูเสือกันก็ไม่ถึงขนาดนั้น แต่พวกเราก็ไม่ใช่ว่า ร่ำรวย เหลือเฟืออู้ฟู่ ใจฟุ่มเฟ้อฟุ่มเฟือยก็ไม่ถึงขนาดนั้นอีกเหมือนกัน เราก็ต้องมีเป็นไปได้ เลี้ยงดูกัน ขอให้พี่น้องศรัทธาญาติโยมลูกหลานทุกคู่ทุกคนนั่นแหละ การอยู่ด้วยกันการ ไปมาหาสู่กันก็ต้องมี การต้อนรับ ปฏิสันถานคารวตา การต้อนรับขับสู้อันนี้เป็นหมุดการอยู่ด้วยกัน ในหลักของพุทธศาสนาท่านมีไว้นะลูกหลานนะ เวลาไปหาเขา เขามาหาเรา ก็ต้องต้อนรับขับสู้กันตามขนบธรรมเนียมประเพณี โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเพณีของคนไทยเราเนี่ยนะ เวลาไปบ้านเขา เขาทำอะไรการต้อนรับ มาหาเราก็เหมือนกันเราก็มีอะไรเราก็ต้อนรับ ปฏิสันถานคารวะปฏิสันถานแขก อาการทุกกะ อาการทุกกะคือแขกที่มาเยี่ยมมาเยียน อันนี้ล้วนแล้วแต่เป็นแนวความคิดเป็นการศึกษา เป็นแนวทางของพุทธศาสนาทางนั้นนะลูกหลานนะ เพราะว่าพุทธศาสนาไม่ได้สอนแต่ในตำรับตำราเท่านั้นนะสอนแนวความคิด ให้พวกเราคิดยังไง ไม่ให้อยู่กับที่ ไม่ให้ลืมเจ้าของไม่ให้หลงเจ้าของ มิตรคิดว่าเราจะอยู่ตรงนี้ตรงนี้ไม่ใช่ว่าจะอยู่ที่วัดป่านาคำน้อยตลอดไปไม่ไปไหน มันไม่น่าเป็นอย่างนั้น อีกสักวันหนึ่งเราก็ต้องขยับ ย้ายซ้ายสวยไปที่อื่น เพราะการที่จะยักย้ายซ้ายสวยไปที่อื่น เราได้คิดไว้ได้อย่าง นี่แหละหลักของพุทธศาสนาท่านได้ สอนไว้หมดนะลูกหลานนะศรัทธาญาติโยม หลวงพ่อได้อ่าน ในพระไตรปิฎกหลวงพ่อยัง สำนึกได้ว่าพระพุทธเจ้าในท่านสอนคนท่านสอนฉลาด ท่านคล้ายๆกับว่าสอนให้แนวเป็นแนวความคิด ไม่ให้ติดที่ติดฐานติดถิ่นติดแดน ไม่ให้ลืมเจ้าของไม่ให้พยองพองตน ว่าเรารวยแล้ว เรามีเงินแล้วเรามีทรัพย์สมบัติมีลูกมีหลาน อยู่ในบ้านในเรือนเราคงไม่ไปไหนเรามีความสุขพอ เราคงไม่ไปไหน อันนั้นแปลว่าความคิดอยู่กับที่ย่ำอยู่กับที่ถ้าจะว่าโง่ก็ไม่น่าจะผิดอีกเหมือนกัน แปลความคิดแบบไม่ได้คิด วางแผนแบบโง่ๆจะว่าอย่างนั้นก็ไม่น่าจะผิดอีกเหมือนกัน เพราะนั้นพระพุทธเจ้าท่านไม่ให้ลูกศิษย์ลูกหาท่าน โง่นะท่านให้วางแผน <coughs> วางแผนที่จะเดินทางต่อไปภายภาคหน้านะ สมัยหนึ่งพระพุทธเจ้าเสด็จประทับอยู่กรุงสาวัตถี ลูกชายของนายช่างทอง เป็นเด็กหนุ่มเขาก็เห็นคนเขาไปสู่วัดวาศาสนาเขาก็ ไปอะไรเขาก็ตามติดตามไปก็ได้ฟังธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้า พอได้ฟังธรรมเทศนาพระพุทธเจ้าเอ๊ะจะทำยังไง พอ เตี่ยของเราจะได้มาฟังธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้านี่ว่า จะทำยังไงวะ จะทำยังไงจึงจะได้ ชวนเตี่ยไปก็เตี่ย ไปวัดไม่ไปหรอกไม่ไปหรอกพ่อมีความสุขอยู่แล้วเนี่ยจะไปอะไร นี่ เดี๋ยวขายทองเดี๋ยวคนมาซื้อทอง ไม่มีใครอยู่บ้านทำยังไงไม่ไป พ่อเตี่ยจะอยู่ ร้านทองทุกเจ้าจะไปก็ไป ที่ชวนอะไรก็ไม่ไปเลยแม่น่าจะ นิมนต์พระพุทธเจ้า มาเสด็จมาบ้านทองร้านทอง เสด็จลูกชายก็เลยนิมนต์พระพุทธเจ้าพระองค์ก็มองดู เพราะว่าก่อนที่ใครจะนิมนต์พระองค์ก็มองดูนะอนาคตังสยาน มองดูไปในอนาคตว่าชายหนุ่มคนนี้ มานิมนต์ก็จริงอยู่แต่ว่าเตี่ยของเขาเนาะติดที่ติดฐาน เมื่อเราไปจุดนั้นคงจะเป็นประโยชน์แล้วก็ได้แสดงธรรมเขาจะได้สำเร็จพระโสดาบันทั้งพ่อทั้งลูกนะเนี่ย ก็เป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้า เป็นกำลังส่วนหนึ่งได้เป็นพระโสดาบัน พระองค์ก็รับนะ พอรับเอาเราจะไปจากนั้น พอไปแล้วก็ <laughs> จะทำยังไงได้ พระพุทธเจ้าจะเสด็จมาก็ต้องเตรียมการใช่ไหมล่ะ เตรียมการเตรียมงานเตรียมสถานที่พอสมควร แต่ได้พระพุทธเจ้าเสด็จไปถึง ก็ อาราธนาถวาย ภัตตาหารถวายพระสงฆ์อาหารทับถวายพระสงฆ์เขาไม่คงจะไม่มาก ถวายพระอาหารพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็เล็ง เพ่งมองพราหมณ์อยู่คนนั้นอยู่ที่มาโปรดพราหมณ์ มาโปรดพ่อของเจ้าของเฒ่าแก่ร้านทอง แต่พอมาถึงพระองค์ก็บอกว่า โยม เป็นไงสบายดีสบายดีครับ และสบายดีอยู่แล้วล่ะแต่ว่า ได้คิดวางแผนในอนาคตไหม ได้คิดวางแผนไว้ใน อนาคตไหม ว่าเราจะอยู่ที่นี่ตลอดไป จะตายไม่เป็นอย่างนั้นใช่ไหม ตามไม่จริงต้องวางแผนนะ การวางแผนเพราะว่า อนาคตของเราเนี่ย เฒ่าแก่ไปชราไปถึงจุดจบ มันถึงจุดจบเราได้วางแผนอะไรไว้บ้างไหมในการสร้างคุณงามความดี สร้างบุญสร้างกุศลเข้าสู่จิตใจ ถ้าหากว่าไม่ได้สร้างไม่ได้เตรียมอะไรไว้ ในเมื่อเราจากไปเราไม่ได้ทำคุณงามความดี ตกทุกข์ได้ยากนะไม่ได้เตรียมเสบียง ไม่ได้เตรียมการเดินทาง แต่เพราะนั้นตรงในเป็นเมื่อเป็นมนุษย์เนี่ยควรจะเตรียมเสบียงในการเดินทางต่อไปภายภาคหน้า เพราะตายแล้วไม่สูญนะตายแล้วเกิด ตายแล้วเกิดอีกเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร เพราะนั้นพราหมณ์อย่าไปคิดว่า อยู่ที่นี่ตลอดไปไม่ใช่นะ อีกสักวันหนึ่งนะข้างหน้านะ จะต้องโยกย้ายนะ เพราะนั้นให้พราหมณ์ให้โยมเตรียมพร้อม อย่าไปตั้งอยู่ในความประมาท ให้สั่งสมคุณงามความดีให้สั่งสมบุญกุศล ให้ทำบุญทำทานเอาไว้เป็นคนดีเอาไว้ ในเมื่อเราทำเป็นคนดีคิดดีทำดีพูดดีเป็นคนมีทำบุญทำทาน เหมือนกับเราเตรียมเสบียง ต่อไปภายภาคหน้าเราจะต้องเดินทาง จะต้องเดินทาง ไม่รู้จะไปที่ไหนล่ะไกลๆเพราะนั้นถ้าว่าไม่มีเสบียง ในการเดินทาง ทุกข์นะไม่มีอาหารจะกินนะ ไม่มีเสื้อผ้าจะนุ่งห่มไม่มีอาหารจะกินไม่มีรองเท้าจะใส่ ไม่มีร่มจะกางแล้วจะไปนอนที่ไหน เพราะเราไม่ได้เตรียม เงินไว้เลย เมื่อเขา ไล่ออกจาก ประเทศไล่ออกจากตัวเองแล้วก็ ไปทางหน้าไม่มีได้เตรียม เงินไม่ได้เตรียมเสบียงไว้เลย ไปตกทุกข์ได้ยากนะพราหมณ์นะ พอพราหมณ์ได้ยินแล้วนะสะดุ้งเลย ใช่พระพุทธเจ้าพูดถูกว่ะ เราไม่ใช่ว่าเราจะอยู่ที่นี่ในร้านทองตลอดไปอีกสักวันหนึ่งเราจะต้องตาย คนก็ตายให้เห็นอยู่แล้ว ปู่ย่าตายายก็ตายให้เห็นอยู่แล้วทำไมเราจึงมา ตก มาติดขัดมา เป็นทุกข์เป็นร้อนมี จะยุ่งเหยิงวุ่นวายอยู่กับทองที่ว่าจะไม่ไปไหนไม่ใช่นะอีกสักวันหนึ่งนะเราจะต้องไปนะ พราหมณ์ท่านสำนึกได้ สำนึกได้ได้ฟังธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเห็นว่าพราหมณ์ มีจิตใจที่เป็นกุศลแล้ว พระองค์แสดงธรรมให้ฟังพอแสดงฟังให้ฟังเขาก็ได้สำเร็จพระโสดาบัน ทั้งพ่อทั้งลูก นี่แหละ สรุปแล้วก็คือหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านไม่ได้สอนให้แต่ เรื่องสมาธิเรื่องปัญญาอย่างเดียว สอนให้แนวความคิดสำหรับ ผู้ที่ยังติดโลกติดสงสาร ติดในการเป็นอยู่ติดสุข ในการเป็นอยู่ แต่ตามไม่จริงมันไม่ใช่สุขที่แท้จริงนะอีกสักวันหนึ่งนะ จะต้องเจ็บไข้ได้ป่วยนะจะต้องตายนะจะต้องหนีจากโลกนี้นะจะต้อง ร่างกายของเราจะต้องเอาถูกไปเผาไฟทิ้งนะ มันไม่ใช่จะอยู่ถาวรนะ ร่างกายอันนี้นะให้คิดไว้นะให้พวกเราคิดไว้นะทุกคนนะคิดไว้นะเตรียมพร้อมไว้นะ สร้างบุญสร้างกุศลเข้าสู่จิตเข้าสู่ใจไว้นะ นี่แหละ พระพุทธเจ้าท่านสอนพุทธศาสนิกชนสอนพุทธบริษัทของพระองค์ สรุปแล้วก็คือไม่ให้ตั้งอยู่ในความประมาท ให้สังสมคุณงามความดีเข้าสู่จิตเข้าสู่ใจ นะเมื่อเราเป็นนักพจน์นักบวช ก็ให้บำเพ็ญศีลสมาธิปัญญา ให้มีสมาธิโดยตลอด ให้ได้เดินปัญญาวิปัสสนา การกรองไตรตรองดูร่างกายสังขารมันไม่ใช่ตัวตนของเรานะ คิดว่าร่างกายสังขารนะใจนะ ใจก็คือความรู้สึกนึกคิดนั่นแหละความรู้สึกนึกคิดนั่นแหละคือใจ มองดูกายมองดูการเป็นอยู่รอบด้าน แล้วก็ปล่อยวางที่ใจนะไม่ใช่ปล่อยวางการงานนะ การปล่อยวางปล่อยวางไม่ใช่ว่าปล่อยวางที่การงานปล่อยวางที่ใจของตนเอง อย่างหลวงพ่อเหมือนกันนะ หลวงพ่อได้รับภาระ การงานอย่างลูกหลานได้เห็น ไม่รู้เรื่องอะไรตัวเรื่องอะไรเรื่องสร้างเจดีย์เรื่องอะไรตัวไม่อะไร แต่หลวงพ่อเสร็จแล้วหลวงพ่อก็วางในใจเหมือนกันนะนั่งสมาธิหรือกำหนดลมหายใจเข้าหลวงพ่ออินเลย อีกสักวันหนึ่งนะ สิ่งเหล่านั้นก็เป็นภาระภายนอก เราก็จะต้องทำ ประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านแต่ถึงยังไงอีกสักวันหนึ่งนะ ท่านเอาไปด้วยไม่ได้สักอย่างหรอกหลวงพ่ออินทิ้งนะ หลวงพ่อก็พยายามไม่ใช่พยายามมันรู้ในจิตในใจของหลวงพ่อเองตลอดเวลาเลย หลวงพ่อเนี่ยมองดูตนเองเพราะนั้นจึงทำอะไรลงไป ทำด้วยความไม่หนักใจพูดอย่างนั้น ทำไปเลยถึงที่ไหนก็ที่นั่นโลกนั้นมันไม่สำเร็จหรอก ใครว่าสำเร็จเสร็จสิ้นสมบูรณ์ได้มันมีไหมในโลกเลยไม่มี พอสร้างตัวนี้จบแล้วก็ยังเตือตัวนั้นช่างตัวนั้นก็ยังจบตัวนั้นยังจ้างตัวนั้นก็ตัวนั้น มากมายเพราะนั้น เราทำได้ขนาดไหนก็ทำขนาดนั้นแหละ ไปหาทุกข์หาร้อนอะไรมากมาย แต่ว่าต้องทำให้ดีที่สุด คิดดีทำดีพูดดี ให้ดี ในเมื่อทำดีแล้ว อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดอะไรจะดับมันก็ต้องดับ อะไรจะตายมันก็ต้องตายอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดอะไรจะมีมันก็ต้องมีอะไรจะจนมันก็ต้องจนแต่เราทำดีที่สุดแล้ว นั่นแหละก็จบเพียงแค่นั้นนะลูกหลานนะ จะไปทุกข์ไปร้อนกับสิ่งที่มันมีมันเกิดนะเป็นไปไม่ได้นะอย่าไปหาทุกข์หาร้อนกับสิ่งที่มันเกิดมันมีขึ้น รู้สึกปล่อยรู้สึกวาง ทุกคู่ทุกคน ตั้งนอกจากตัวของเราแล้วจะเป็นใครก็ตามจะเป็นพ่อเป็นแม่เป็น ลูกเป็นหลานเป็นสามีภรรยาเป็นใครก็ตามนะมันไม่ใช่ตัวตนของเราทั้งนั้นแหละจะให้ได้อย่างใจเราเป็นไปไม่ได้หรอกลูกหลานถ้าคิดก็คิดให้โง่นะ ก็ได้อยู่ถ้าเขาคนเข้าใจกันได้ก็เข้าใจกันทำใจกันเข้าใจกันก็ได้ก็ดี ก็มีอยู่ แต่ถ้าวันอย่าให้ได้อย่างใจเราทุกสิ่งทุกอย่างตลอดไปนะอย่าไปหวังก็แล้วกันนะ แต่ขนาดตัวเองก็ยัง ข้าพเจ้าจะนั่งสมาธินะจะให้จิตสงบนะพุทโธพุทโธนะมันยังทะเลถลายไปที่อื่นก็เห็นตัวหน้าตัวตาอยู่ เราจะให้ใจผู้อื่นเป็นอย่างใจของเราได้อย่างไรใช่ไหมขนาดใจตัวเองก็ยังบังคับไม่อยู่นะ นี่แหละพระลูกพระหลานนะให้มองดูไม่ต้องมองไกลมองใกล้ๆนะมองตัวเองนั่นแหละ ให้อยู่กับพุทโธนะพุทโธพุทโธพุทโธนะทะเลถลายถลำถลกไปอีกแล้วเอาพุทโธพุทโธนะ แต่ขนาดใจตัวเองก็ยังไม่อยู่ในอานัตสัญญาณไม่อยู่ในความต้องการตัวเองอยากจะให้อยู่ แล้วจิตใจคนอื่นล่ะจะให้อยู่อย่าง อย่าให้ได้อย่างใจเรามันเป็นไปไม่ได้นะพาลูกพาหลานนะถ้าคิดไปก็ยิ่งโง่ ยิ่งโง่ยิ่งทุกข์ใหญ่อีกต่างหากนะ เอารับพรในทีนี้เนอะ วันนี้แรม14ค่ำวันพรุ่งนี้เป็นวันพระใหญ่นะศรัทธาญาติโยมลูกหลานนะ เป็นวันรักษาศีลอุโบสถเป็นวันรักษาศีลห้าเป็นวันคำรบ2ละ ใน12เดือนนะวันพรุ่งนี้นะเป็น2ละยังเหลืออยู่10นะเนี่ย <laughs> ถ้าวันพรุ่งนี้มาเนี่ยยังเหลืออยู่10ศีล10อุโบสถ10วันพระนะ <coughs> ยะถาวาริวหาปุราปาริปูเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนารสุยะถามณิโชติ ระโส ยะถา ติโย วิวาชันตุสัพพะโร โค วินาศตุมาเตภวัต วันตรายโย สุขี ทิ กายุโก ภาวะอภิวานทานาสี ลิสานิ จังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลังยัสสะสัทธาตถากาเต
อาจาลาสุปฏิทิตา
สี ลัญจายัสสะกัลยาณังอริยกันตังปะสังสิตัง สังเขปาสาโดยัสสติอุชุภูตัญจดัสนา อาดาเลโตติตังอาโห อาโมคันตัสสะชีวิตัง ตัสสมาสาทานจะสีลัญจาปะสาดังธรรมดัสนัง อานุยุนเจตเมธาวีสารังบุทธานาสาสนันติภวตุสาภมังกาลัง
ราคันตุสาพเดวตา
สัมบาบุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวตุสาภมังกาลัง ราคันตุสาปเดวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา ตามมาสังขานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก ผ่านทาง Facebook และ YouTube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟัง และดาวน์โหลดพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ MP3 และหนังสือ e-book รับฟังสถานีเสียงธรรมเพื่อประชาชน ร่วมทำบุญและติดตามข่าวสารจากทางวัดป่านาคำน้อย โดยการแอด Line Official ชื่อบัญชี @วัดป่านาคำน้อย และเว็บไซต์ www.วัดป่านาคำน้อย.com สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา